แต่ว่าเหมือนกระรอกนิดหนึ่ง ลายเหมือนกระรอกแต่ว่า เนาะ วันนี้มาเช้าจังนะ อ่าวันนี้แพมเนาะมาเจอกันสามสิบนาทีเนาะจะออกไปข้างนอกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณเที่ยงคืนเนาะ อ่าเมย์นะคะจะสั่งกล่องสุ่มสองกล่องไหนเมื่อกี้เมย์อยู่ไหน จะสั่งกล่องสุ่มสองกล่องจะได้โทรศัพท์ไหมคะ ป้าด อย่าเลยค่ะคุณเมย์ <laughs> อย่าเลยนะคะ เอาเงินสั่งกล่องสุ่มไปไปซื้อดีกว่าคุณเมย์เนาะ อย่าเลยค่ะ เขาเหมือนเขาจะให้ คนที่รู้จักค่ะเนาะเขาจะให้คนที่รู้จักนะคะ มินตานะคะจะได้รถใหม่ไหมคะปีหน้า ปีหน้ามีโอกาสได้รถใหม่นะคะแต่ว่าปลายปีนะปลายปีหน้ามีโอกาสได้รถใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเจนปลาจีนหนาวไหมกินไม่ค่อยได้เลยใครกินไม่ค่อยได้เจนกินไม่ค่อยได้เหรอช่วงนี้ คุณตินนะคะวันนี้ หนูชอบเขา ปกป้องหนูไหม วันนี้คนที่หนูชอบเขาปกป้องหนูไหมคะหนูโดนล้อ รู้สึกเสียใจนะคะรู้สึกเสียใจแทนเราค่ะแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะคะเนาะมันเป็นฟีลเหมือน เหมือนสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอะค่ะเนาะเวลาเราเห็น เวลาเราเห็นปลากินลูกน้ำอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถปกป้องลูกน้ำได้อย่างเงี้ยเนาะมันมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นไปอะค่ะ ถ้าเขาออกนอกหน้าแรงขนาดนั้นมันก็จะดูแบบ นึกออกไหม มันจะดูมีศัตรูเพิ่มมากขึ้นน่ะเนาะเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆนะคะ ออแกนเพื่อนคนที่หนูชอบเขาแกล้งเราเพราะอะไรคะ ออแกนนะคะ รู้สึกชอบเราอยู่นะ เพื่อนที่ชอบแกล้งเป็นผู้หญิงผู้ชายคะถ้าเป็นผู้ชาย คนนั้นชอบเราค่ะเนาะผู้ชายคนนั้นที่แกล้งเราชอบเรานะคะคุณปูนานไหมคะแจ็คพ่อของลูกจะติดต่อกลับมา อ่าอีกสักประมาณเก้าเดือนนะคะภายในเก้าเดือนนี้ค่ะคุณปูเนาะสองเดือนข้างหน้ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะที่เขาจะทักมาสองเดือนข้างหน้าเป็น เป็นโอกาสที่เขาจะทักมาถามสารทุกข์สุขดิบก่อนนะคะเนาะแล้วก็อีกประมาณเก้าเดือนมีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ เจนกินไม่ค่อยได้เลยเจนเครียดเรื่องหาเงินเหรอหรือว่าเครียดเรื่องงานแต่ง ช่วงนี้กินไม่ค่อยได้เลยนะคะเจน น่าจะเครียดเรื่องงานนะคะ บวกกับเรื่อง ลดน้ำหนักเหรอ ตอนนี้กำลังอยากลดน้ำหนักเหรอคะเจน เครียดเรื่องธุรกิจเหรอคะ ก็เลยกินไม่ค่อยได้ คุณแป้งนะคะ คบกันกับคนคุยควรพอไหม กับคนคุยไม่ควรพอค่ะ ไปต่อลองไปต่อสักสองเดือนก่อนนะคะ คุณแป้งไปต่อสักสองเดือนก่อนนะคะ คุณติ๊ดนะคะ วันนี้ คนที่ชอบเขาปกป้องหนูไหม อยากอยู่นะ เขาอยากปกป้องอยู่แต่ว่ามันทำไม่ได้นะคะ อีฟนะคะ คนที่ เล็กมีโอกาส กลับมาไหมคะ ปีนี้ ปีนี้ยังค่ะ แต่ว่าต้นปีหน้ามีโอกาสนะคะ อีฟ ปีหน้าต้นปีมีโอกาสค่ะ นิว รู้สึกยังไงกับเราคะวันนี้เนาะ เขารู้สึกดีกับเรามากๆเลยนะคะ ของนิว รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ แอบเฝ้าแอบมองเราอยู่ตลอดนะ วันนี้เขามองว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่า วันนี้อาบน้ำใหญ่เหรอ นิว วันนี้อาบน้ำใหญ่เหรอคะ วันนี้เขามองว่าเราสวยกว่าปกตินะ แพมวันนี้พี่เก่งดูสตอรี่เขาคิดถึงยังไงกับเราคะ อยากกลับมานะ เขาชอบเรานะ เขาชอบเรานะคะ คนที่ชื่อเก่งชอบเราค่ะ เราสวยขึ้นด้วยแหละ ใครจะไปคิดล่ะว่าคนที่เราแอบชอบวันหนึ่งจะมาแอบชอบเรากลับเนาะแพม พลอยนะคะ ตอนนี้ น้องเขาคิดยังไงกับเราคะ น้องเขาคิดยังไงกับเรา ชอบนะคะ เขาชอบเราอะค่ะ เนาะ ชอบเราไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอเราตกลงนะคะ ถ้าเราเล่นด้วยก็คือได้คบกันนะคะ แพม เลิกกับฟิลคนล่าสุดไปคือเขามีคนใหม่หรือยังคะ มีแล้วค่ะ แพม มีแล้วนะคะ มีคนคุยค่ะ วานะคะ วันนี้จะได้คืนดีกับคนเก่าที่ชื่อพีทไหมคะ วันนี้เลยเหรอ วันนี้จะได้คืนดีไหม อีกสักประมาณ สามเดือนได้ไหม ของวานะคะ วาวา แก้มหอมนะคะ คนคุย คนนี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ คนคุยคนนี้นะคะ แก้มหอมเนาะ อีกสักประมาณเก้าเดือน เก้าเดือนอ่ะ มีโอกาสที่เขาจะขอเป็นแฟนเนาะ มีโอกาสที่ จะได้เป็นแฟนกันนะคะ มิ้นแฟนที่เพิ่งเลิกกันไป เขาคิดยังไงกับเราคะ มิ้น อยากกลับมาง้ออยากกลับมาขอคืนดีนะคะ มิ้น มัดมี่ไททัน สวัสดีค่ะ คุณเป็นปื้ม คุณเป็นปื้ม เรียนอยู่โรงเรียนไหนคะ คุณเป็นปื้มจะไปสืบนะคะ คุณเป็นปื้มนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ เราถึงไหนกันแล้วเมื่อกี้ มัดมี่นะคะ ไททันเนาะ กับหนูจะได้คบกัน นานเท่าไหร่คะ อย่างต่ำๆเก้าเดือนนะคะเนาะ มัดมี่อย่างต่ำๆเก้าเดือนค่ะ ใบบัวตอนนี้ใครชอบหนูบ้างคะ ใบบัวตอนนี้ใครชอบหนูบ้างไหมคะ มีค่ะ คนใกล้ตัวนะคะ อยู่ในอยู่ในห้อง อยู่ในห้องค่ะ มีคนในห้องแอบชอบเราอยู่นะคะ ใบบัวเนาะ น้ำเพชรนะคะ หนูกับแชมป์ จะได้เป็นแฟนกันไหมคะ หนูกับแชมป์ โอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันนะคะ อีกสักประมาณสี่เดือนข้างหน้านะคะ น้ำเพชร ถ้าจะได้เป็นแฟนกันนะคะ ลาทำไมพ่อของลูก เขาถึงไม่ไปอยู่กับเมีย หืม เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพ่อของลูกถึงไม่ไปอยู่กับเมียน้อย ถึงไปหรือว่าถึงไม่คะ เขากลับมาเพื่ออะไร อ๋อ พ่อของลูกนะคะ ทำไมไม่ไปอยู่กับเมียน้อยนะคะ รู้สึกว่าเมียน้อย หลงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวค่ะ เนาะ เหมือนจะไปเห็นนิสัยจริงๆของเขาแล้ว แล้วก็คิดว่าเราดีที่สุดนะคะ ก็เลยอยากกลับมาค่ะ เนาะ ไปเห็น ไปเห็นนิสัยจริงๆของเขาแล้วนะคะ เอาจริงๆ คนที่เป็นเมียน้อยบางครั้งเขาไม่ได้อยากเป็นเมียหลวงนะคะ บางคน บางคนที่เป็นเมียน้อยนะ ไม่ได้อยากเป็นเมียหลวง เพราะว่าการเป็นเมียน้อยมันถูกปฏิบัติดีกว่าการเป็นเมียหลวงค่ะ เนาะ เราเคย เราเคยมี มีเพื่อนเป็นเมียน้อย มันบอกว่ามัน มันไม่ชอบเป็นเมียหลวง เพราะว่าเป็นเมียหลวงแล้วมันถูกปฏิบัติตัวแย่นะคะ เป็นเมียน้อย มันจะเอาใจเรานะคะ เขา เขาเป็นประมาณนี้ บางคนเขาไม่ได้อยากเป็นเมียหลวงค่ะ พอเลิก พอเลิกให้แล้วเขาก็ ไม่อยากได้แล้ว เขาชอบผัวคนอื่นมากกว่าผัวตัวเองนะคะ เรื่องความรักนะคะ เขียนชื่อมาข้างหน้าคำถามด้วยนะคะ เรื่องความรักความรักอีกห้าเดือนข้างหน้านะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่ชอบคนที่ใช่ค่ะเนาะ ของคุณ พรทิ พรทิพลหรออะไรเออสักอย่างเนาะเขียนชื่อหน้าคำถามด้วยนะคะ เรื่องความรักอีกประมาณห้าเดือนจะมีคนเข้ามาจีบนะคะ คุณจิวนะคะ บางหมาน เขาจะกลับมาหาหนูไหมคะ จะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาค่ะ อีกสักประมาณเดือนกว่าๆนะ มีโอกาสที่จะกลับมาค่ะ คุณแจม หายไปไหนคะคุณแจม คุณแจมนะคะ ชอบคนนึง เป็นเพื่อนเก่า ตอนนี้อยู่ต่างห้องนะคะ เขามีใจให้เราแอบชอบหนูบ้างไหม แอบดูแอบส่องเราอยู่นะ ถามว่ามีใจไหม มีใจค่ะ เนาะ แต่ว่า เขาก็กลัวความรู้สึกอยู่นะ เนาะ กลัวว่าแบบจะคบกันแล้วมองหน้ากันไม่ติดเนาะ ถ้าถ้าเลิกหรือทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่ว่าแอบดูแอบมองอยู่เนาะ คุณเพชร เขาเราจีบ อ่ะ คุณเพชร เขากับเรา อ๋อ คน คนเราจีบเขา คิดยังไงกับเราครับ คนที่เราไปจีบใช่ไหม โอเค คุณเพชรนะคะ คนที่เราไปจีบนะคะ เขาคิดยังไงกับเราเนาะ เขาคิดว่าเรามีคู่ครองอยู่แล้วค่ะ เนาะ เขาคิดว่าเรามีคู่ครองอยู่แล้ว ถ้ายังไม่จบกับคู่ครองคนคนนี้นะคะ จะไม่คบค่ะ เขาไม่ยอมเป็นมือที่สามนะคะ ของคุณเพชรนะคะ เขาไม่ยอมเป็นมือที่สามของใครค่ะ เนาะ เอ่อ ถ้าจะจีบคนคนนี้นะคะ ต้องไปเลิกกับ คนที่คบก่อน นะคะ ต้องไปเลิกกับคนที่คบก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่คุยด้วยค่ะ เนาะ เขารู้สึกว่าถ้า คุณเพชรมีแฟนแล้วมาจีบเขา ถ้าในอนาคต คุณเพชร ไปทำแบบนี้กับคนอื่น มันก็ นึกออกไหมคะ มันก็จะแย่สำหรับเขา เขาก็เลยคิดว่า ให้คุณเพชรไปเลิกกันกับแฟนมาก่อนค่ะ แล้วค่อยมาจีบเขาค่ะ เนาะ นี่คือความคิดของเขานะคะ คุณเฟย์ ไพ่อยากบอกอะไรคะเฟย์ ไพ่อยากบอกว่า เดี๋ยวครอบครัวอาจจะมีการให้เงินสักก้อนนะคะ เฟย์เนาะ จะมีคนแก่คนนึงให้เงินค่ะ เนาะ ให้เงินสักก้อนไปทำในสิ่งที่เราอยากทำอยากได้นะคะ อาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ เนาะ คุณนาฏนะคะ สามีจะติดต่อกลับมาก่อนสิ้นปีนี้ไหมคะ ให้ประมาณต้นปีหน้าค่ะ คุณนาฏนะคะ ให้ต้นปีหน้านะคะ คุณอาร์มจะได้เปลี่ยนงานใหม่ไหม และจะได้ทำไหม ช่วงประมาณหกเดือนก่อนหน้านี้เนาะคะ เริ่มสักประมาณหกเดือนแล้วเนาะ การงานค่อนข้างติดขัดเนาะ ถามว่าจะได้งานใหม่ไหม ลองเริ่มหางานได้เลยนะคะ อีกสักประมาณสองเดือนข้างหน้าค่ะ เนาะ ดวง ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนงานประมาณสองเดือนข้างหน้านะคะ สองเดือนข้างหน้าจะได้งานใหม่แล้วก็งานที่ดีขึ้นนะคะ ของคุณอาร์มค่ะ สองเดือนข้างหน้านะคะ ของคุณอาร์ม คุณเมย์หลังปีใหม่จะมีโชคเรื่องคู่ครองไหมคะ มีแน่นอนค่ะนะคะ คนที่จะเข้ามาของคุณเมย์นะคะ ช่วงหลังปีใหม่เนาะ ช่วงประมาณเดือนกุมภาเนาะ จะเป็นคนที่มีการศึกษาฉลาด มีสมาธิมีสติค่ะ มีบ้านมีรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ คนที่คุณเมย์จะเข้ามาหลังปีใหม่นะคะ ช่วงประมาณเดือนกุมภาค่ะเนาะ คุณแพมนะคะ ตูนเขารู้สึกยังไงกับเราคะ เห็นเขาเงียบๆไปวันนี้ วันนี้เขารู้สึกเครียดกับเรื่องงานค่ะเนาะ วันนี้เขารู้สึกเครียดเนาะ รู้สึกว่า energy ลดลงเยอะมากเนาะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ อ่า มันอาจจะเป็นใช้พลังงานมาทั้งสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยค่ะเนาะ ก็เลยเงียบๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะเนาะ ประมาณเที่ยงคืนนะคะ วันนี้เราเจอกันประมาณ อ่า เจอกันอีกหกนาทีนะคะ หกนาทีสุดท้ายนี้นะคะเนาะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนเที่ยงคืนนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาค่ะเนาะ คุณมิวมีคนแอบชอบไหมคะ มีค่ะ เป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ หกนาทีสุดท้ายนี้เดี๋ยวจะ สุ่มสุ่มนะคะ สุ่มตอบคำถามนะคะ แล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนห้าทุ่มนะคะ ขอสุ่มนะคะ คุณแก้มอยากไปทำงานต่างประเทศมีสิทธิ์ไหมคะ มีสิทธิ์ค่ะ อีกสักประมาณสองเดือนข้างหน้านะคะ มิวเนาะ สองเดือนข้างหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คุณจิ๋วบางหมากรู้สึกชอบเรานะคะเนาะ แคทวันนี้จะไปหาสามี ถึงเลิกกันเขาจะใจอ่อนไหม ใจอ่อนค่ะ วันนี้เขาจะใจอ่อนนะคะ ถ้าไปหาเขาวันนี้เนาะ น้ำขิงจะติดมอชอไหมคะ น้ำขิง น้ำขิงนะคะ ให้ลดการเล่นโซเชียลในเวลาตอนกลางคืนลงนิดนึงนะ ถ้าลดโซเชียลลงแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือแบบจริงจังนะคะ จริงจังจริงๆนะ มีโอกาสที่จะติดนะคะ อีกสักประมาณเนี่ยทุ่มเทสักประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี้ยนะคะ ทุ่มเทสุดๆอะนะ มีโอกาสติดค่ะ ทุ่มเทจริงๆนะน้ำขิง คุณต้องนะคะ น้องคนไกลมีใจให้เราไหม มีใจค่ะ มีใจให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คุณยานะคะ คนเก่า คนเก่าเราที่อยู่ห้า ปห้าจะกลับมาไหม มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ ในอนาคตค่ะ เนาะอีกสักประมาณแปดเดือนค่ะย่า คบกันตั้งแต่ปห้าเลยเหรอ เลิศจัง เด็กสมัยนี้ เลิศจังปห้าฉันยังเล่นกระโดดยางอยู่เลยนะเธอ ปห้าฉันยังเล่นบักเก็ตอยู่เลย เด็กปห้ามาถามดวงนะว่า <laughs> จะกลับมาไหม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะ หนู คนที่หนูแอบชอบเนาะเขาชอบหนูหรือเปล่า ชอบค่ะ นะ คนที่ หวีเนาะหวีไอ้นอ หวอไอ้นีนะ อ่าคนที่หนูแอบชอบเขาชอบเรานะคะเนยตอนนี้สามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมคะ หรือเขาทำงาน ทำงานค่ะ ตอนนี้เขาทำงานนะคะ ของน้ำขิงนะคะ นักบอลจะชอบหนูไหมคะ นักบอลนักบอลมีคนชอบเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเราถ้าเขาจะชอบเรานะ ต้องผ่านด่านประมาณเจ็ดคนค่ะ นะ ตอนนี้มีคนแรงแรงสูงสูงอยู่ประมาณเจ็ดคนนะคะเนาะถ้านักบอลคนนั้นที่หนูแอบชอบเนาะ เขาจะชอบอ่ะ จะไล่มาประมาณเจ็ดคน หนูต้อง หนูต้องขึ้นไปยืนอันดับหนึ่งให้ได้โดยการ สวยที่สุดเด่นที่สุดนะ ถึง
ชมม้าขิงว่ะ
<laughs> ไข่มุกนะคะ หนูทักไปจีบคนที่ชอบเนาะ เขาจะชอบหนูไหม มีโอกาสชอบนะคะ เนาะมีโอกาสชอบแน่นอนค่ะ ของคุณไข่มุก มีโอกาสชอบแน่นอนนะคะ น้ำเพชรนะคะ วันจันทร์นี้ กับแชมป์จะได้เป็นแฟนกันไหมคะ วันจันทร์นี้มีโอกาสได้เป็นแฟนสูงนะ มีโอกาสได้เป็นแฟนสูงนะคะ น้ำเพชรกับแชมป์มีโอกาสได้เป็นแฟนสูงค่ะ มากเลยค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะนาทีนี้ขอสุ่มนะคะ ขอสุ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ อ่าคุณเกี้ยว เขียนชื่อหน้าคำถามมาด้วยนะคะเนาะ เขียนชื่อหน้าคำถามมาด้วยค่ะ คุณเกี้ยวนะคะ เรากับคนเก่า ล่าสุดจะได้กลับมาคบกันไหม อีกสักประมาณสามเดือนนะคะเนาะสามเดือนค่ะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกับคนเก่าค่ะ คุณตุ้นนะคะ เทอมหน้าจะได้เกรดสี่ไหมคะ มีโอกาสที่จะได้เกรดสี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทอมหน้าเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ อ่าขอสุ่มตอบนะคะเนาะมีดวงไปทำงานต่างประเทศไหมเขียนชื่อหน้าคำถามมาด้วยนะคะมีดวงค่ะมีดวงไปทำงานต่างประเทศนะคะอีกสักประมาณห้าเดือนข้างหน้านะคะ คุณปู แฟนชื่อกายนะคะเขาคิดยังไงกับเราคะ ถ้าทะเลาะกันอยู่นะคะเดี๋ยวจะกลับมาง้อมาขอคืนดีกันค่ะเนาะแต่ว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างปวดหัวเครียดเรื่องงานแล้วก็เครียดเรื่องความสัมพันธ์กับเราเหมือนกันนะคะเนาะ เหมยคนเก่าที่ชื่อภูมิ เขา เริ่มใหม่ไปหรือยังคะมีโอกาสที่จะกลับมาไหมเริ่มใหม่ไปแล้วค่ะถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมอีกประมาณเจ็ดเดือนข้างหน้ามีโอกาสที่จะกลับมานะคะเนาะเจ็ดเดือนข้างหน้ามีโอกาสที่จะกลับมาค่ะเริ่มใหม่ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนห้าทุ่มค่ะเนาะ อ่าเมื่อกี้ หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะสุ่มตอบคำถามนะคะเนาะ เสียงลำโพงมันดัง คุณตูน จบหกชีวิตจะดีเปล่าคะ จบหกชีวิตหรือคะคืออะไรเอ่ยจบหกชีวิตหมายความว่าอะไร ไม่ดีนะคะเนาะอ่าถ้าถามว่าจะจบชีวิตดีไหมเนาะถามว่าไม่ดีเนาะบอกได้เลยว่าไม่ดีเพราะว่า อ่า ในอนาคตข้างหน้าค่ะมันจะมีเรื่องราวดีๆรอเราอยู่นะคะถ้าเราจบไปตอนนี้ มันจะไม่ถึงตอนนั้นนะคะเนาะมันจะไม่ถึงตอนนั้นค่ะน้ำหวานนะคะเพื่อนหนูแอบชอบเขา เขาคิดยังไงคะ รอเขาเลิกกับคนที่เขาคบก่อนนะคะเขียนชื่อหน้าคำถามมาด้วยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนห้าทุ่มเนาะเดี๋ยวจะไปทำธุระข้างนอกแล้วนะคะเนาะคุณลุงนะคะสามีคิดยังไงกับเราคะตอนนี้ อืมสามีอาจจะมีการเครียดเรื่องเงินนิดหน่อยนะคะเนาะอาจจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายเงินนิดหน่อยค่ะแต่ถามว่ายังรักอยู่ไหมยังรักอยู่นะคะคุณลุงเนาะ อาจจะมีเครียดเรื่องการใช้จ่ายเงินนิดหน่อยค่ะเนาะ บิบิวนะคะสิ้นปีนี้จะได้ย้ายที่ทำงานไหมคะ ประมาณต้นปีหน้าค่ะต้นปีหน้านะคะบิวมีโอกาสที่จะได้ย้ายที่ทำงานค่ะแล้วก็ที่ทำงานใหม่นะคะจะมีคนแอบชอบค่ะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะเป็นคนอาจจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานแหละค่ะมีอายุมีฐานะมีการงานดีค่ะเนาะต้นปีหน้าค่ะมีโอกาสที่จะเจอแล้วก็ได้ย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ คุณป่านคนที่ชอบนะคะเขาเห็นเราหรือยังคะเขาเห็นเรายังไงคะเขาเห็นว่าเราเป็นคนเศร้าค่ะเนาะศาลาคนเศร้าเลยนะคะรู้สึกเศร้ามากเหมือนคนเพิ่งอกหักมานะคะ ไม่รู้ว่าเศร้าเรื่องอะไรเขาไม่รู้นะคะว่า เราเศร้าเรื่องอะไรนะคะ ประมาณว่าเศร้าเรื่องเงินหรือว่าอกหักมาประมาณนี้คือสิ่งที่เขามองเข้ามานะคะเดือนหน้าจะได้บินออกนอกประเทศไหมเขียนชื่อมาด้วยนะคะเนาะ สักประมาณต้นปีหน้านะคะมีโอกาสค่ะ นาโนแฟนเก่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมอีกประมาณสองเดือนค่ะ ประมาณสองเดือนมีโอกาสที่จะกลับมาค่ะ กุ้งแฟนเก่าชื่อโจ้คบกันมาสิบสามปีเขา รู้สึกยังไงกับเรา ตอนนี้เขาตัดจบเราไปหาคนใหม่แล้ว ในอนาคตอีกสักประมาณหกเดือนมีโอกาสที่เขาจะกลับมาง้อมาขอคืนดีนะคะภายในหกเดือนเนาะ มันมีเกณฑ์ที่จะกลับมาน่าจะสักประมาณสองเดือนข้างหน้าแล้วแหละเนาะแต่เขาเหมือนเขาไม่กล้ากลับมานะแต่อีกสักประมาณหกเดือนนะเขาจะกลับมาจริงจังนะคะเนาะคุณฟ้าความรักเป็นยังไงบ้างโสดนะคะ ความรักของคุณฟ้าอีกสักประมาณสี่เดือนมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าตอนนี้คุณฟ้ามีคนแอบชอบเราอยู่นะคุณฟ้ามีคนใกล้ตัวแอบชอบเราอยู่นะคะเนาะอาจจะเป็นเพื่อนในห้องเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะหรือ คนรอบข้างอะค่ะใกล้ๆตัวนะคะเนาะ คุณฟ้านะคะถ้าเวลาเข้าห้องน้ำนะคะอย่าไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะลองไปห้องน้ำคนเดียวบ้างนะคะหาโอกาสให้เขาเข้ามาเจอเราบ้างนะคะฟ้าเนาะ ตอนนี้เราเข้าห้องน้ำเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะไม่มีโอกาสให้เขาเข้ามาค่ะเนาะ ชื่อพรค่ะแฟนคิดจะกลับมาหาเราบ้างไหมคะเนาะเพราะแยกกันอยู่ มีโอกาสที่จะกลับมานะคะอีกสักประมาณสี่เดือนข้างหน้าค่ะแต่ว่าก็อาจจะทะเลาะกันบ่อย เหมือนเดิมค่ะนะคะคุณพรเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะคุณเจจะติดมหาลัยมขเหรอคะในอนาคตไหมมข มขมีโอกาสที่จะติดนะคะแต่ว่าต้องทุ่มเทหนักมากๆเลยนะเจเจหกเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องทุ่มเทนะคะเนาะ คุณฟ้าสายชาร์จหายไปไหนคะสายชาร์จหายไปไหนเตรียมเงินซื้อใหม่ได้เลยค่ะ สายชาร์จหายไปไหนมีผู้ชายคนนึงหยิบไปแล้วนะคะเนาะไปขอเงินกับแม่ซื้อใหม่ได้เลยนะคะคุณฟ้า มีผู้ชายคนนึงจุ๊บไปแล้วค่ะเนาะ เตรียมขอเงินซื้อใหม่กับคุณแม่ได้เลยค่ะ มีคนขโมยค่ะ คุณปาโสดค่ะความรักเป็นยังไงคุณปานะคะ อ่าอีกสักประมาณสองเดือนข้างหน้านะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่ะอาจจะเป็น เป็นคนที่เคยมีครอบครัวแล้วค่ะอาจจะเป็นคนมีตำหนินะคะของคุณปลานะคะเนาะอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิค่ะเนาะจะเข้ามาในอนาคตนะคะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแล้วค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะเนาะขอสุ่มตอบคำถามเนาะแล้วก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวจะออกไปทำธุระข้างนอกค่ะเนาะ แล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นแหละเนาะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะคะเนาะวันนี้วันศุกร์นอนดึกกันไหมคืนนี้ นอนดึกกันหน่อยนะเดี๋ยวจะกลับมาอยู่นะเดี๋ยวจะกลับมาอยู่นะเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะดึกๆ เอวาหนูกับคนที่แอบชอบนะคะ อ่า หนูกับคนที่แอบชอบจะได้คบกันไหม มีโอกาสได้คบกันนะ อีกสักประมาณสองเดือน สองถึงสามเดือนข้างหน้านะ เอวามีโอกาสได้คบกันค่ะ แฟนเก่าชื่อแทนเขาจะกลับมาไหมคะเตย อีกสักประมาณเก้าเดือน ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาปีหน้ามีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ คุณนิ้งปีใหม่นี้แฟนจะกลับมาเที่ยวปีใหม่ด้วยไหมคะ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาด้วยค่ะเนาะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยนะคุณหนิงเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนิดนึง แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนาะแต่อาจจะเครียดเรื่องเงินนิดนึงแต่โอกาสที่จะกลับมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณป๊อปเรื่องการเงินโดนเรียกคุยวันจันทร์จะเป็นยังไงคะจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะคุณป๊อปจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะโดนเรียกคุยวันจันทร์อ่า นิวจะไปแล้วเจอกันดึกๆนิวเจอกันดึกๆอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะเนาะจะไปแล้วเดี๋ยวจะออกไปทำธุระนะคะ คุณอุ้มนะคะคนที่ชอบนะคะ จะให้ ไอ จี เราไหมมีแฟนหรือยัง มีแล้วค่ะแต่จะให้นะ มีแล้วค่ะแต่ว่าจะให้นะคะบ๊ายบายค่ะนิวเนาะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนาะ พิชภา พิชภาเออชื่อเก๋ดีนะคะ คนล่าสุดจะกลับมาไหมจะกลับมาค่ะอีกสักประมาณแปดเดือนนะคะแปดเดือนนะนับไปนะคะแปดเดือนค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเที่ยงคืนเนาะเดี๋ยวจะออกไปทำธุระก่อนนะคะเจอกัน นะ ถึงดอกไม่มาไล่มาละ ทำไมถึงแปดเดือนเลยล่ะคะเอ้า ทำไมอ่ะรอไม่ได้หรอถ้าอย่างนั้นคบคนอื่นไปได้นะ คบคนอื่นก่อนได้นะคะ จะไปไหนเราจะไปไหนเราจะไม่รอเขาถึงแปดเดือนไม่รอก็ได้เนาะ ไปแล้วนะคะเนาะล่ำลากันไปแล้วเท่านี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามีคนใหม่ค่ะ กลัวมีคนใหม่ใช่เขากำลังจะมีคนใหม่นะคะเขามีคน